สวัสดีไปทาง FC และท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาดูมาโนชการช่างครับผู้ชม จัดจานหรือเปล่าครับทีมงาน ดูมาโนชเจริญการช่าง2021ครับผู้ชม ทีมงานเสียเดียวเสียเดียวครับเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอ้าวทีมงานครับ วัยรุ่นวัยรุ่นเต้ครับผม ไอ้หนุ่มไฮโซครับ วันนี้ก็ได้มากับเขาเจอแล้วเอ้ยมีหนูไหมลูกพี่ อ้าวอ้าว เจอไหม ไม่เจอครับ วันนี้เจอหลายคลิปแล้วครับ นะกนอร์อ่ะ เฮ้ยกนอร์
បានមួយបាត់វា
ฮะ
បានមួយបានមួយទូបាត់មួយ
รุกเรานี่เลย
នេះរូបនៅដាក់
นั้น คุณน้องเปิ้ลเห็นหนู คุบไม่ทันครับคนเดียวครับ ดันข้าวลมเลยแบบกระชากไวครับ หนูหายไป2ตัวได้ตัวเดียวครับ ดู ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ได้ยังได้ยัง ได้แล้วครับ1ตัวครับ ของแท้ของแท้ครับ ทีมงานไฮโซครับผู้ชม ได้แล้วหนูพุก มาดูเดียวสกิดทุ่งขับกันบ้างครับคันนี้ครับ จัดจานไม่รู้ครับ ดูเอาครับผู้ชม เฮ้ยนก ดันให้กระพือน้ำไปเลยน้อง ข้าวหนาๆครับผู้ชม โอ้โหคุมงานโดยเสียเต้ครับ ดันข้าวในน้ำนะตอนนี้ครับผู้ชม หาโคกไม่ได้เลยครับ ช่วงนี้ ฝนตกจัดตกจริงครับ ว่า ถือว่า คล่องตัวของเขาด้วยดิ อย่าดันแรงนะลูกพี่เดี๋ยวผมเดินไม่ทัน ได้การได้การเลยครับ ได้แต่ถ่ายตอนลากรถกับติดคอ วันนี้ได้มารีวิวตอน เกี่ยวบ้างครับผู้ชม ข้าวดีครับ ถือว่าคล่องตัวด้วยนี่ปีนี้ ข้าวก็ยังมีเขียวปะปลายครับผู้ชม ตากสัก แดดสองแดดนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ช่วงนี้แดดออกดีๆก็เกี่ยวง่ายๆนะครับถ้าเช้าๆก็ติดบ้างครับผู้ชมตอนนี้ข้าวเริ่มโดนแดดบ้างแล้วครับผู้ชม จากนอนน้ำมานานครับโดนฝนมาหลายวันครับ เดี๋ยวผู้พี่เป็นคนครับคุมงานด้วยผู้น้องครับ เอ๊ะ เดี๋ยวสกิดทุ่งครับ อย่าให้ติดคอนายน้อง ไปรุ่นไฮโซนั่งปล่อยควันสบายใจเลย คนคุมงานอยู่ข้างหลัง มีให้ถอนไหมน้อง <laughs> ดูครับ ความคล่องตัวก็จัดจ้านเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดานะครับทีมงานนี่ เอาเลย ไปปั่นเรือเลยครับตอนนี้ น้ำกระจาย ไก่เต็มอุ้มแล้วครับ น่าจะไปขายลงสีเลยมั้งครับเนี่ย ไม่ต้องเสียเวลาตากเนาะผู้ชมเนาะ ส่วนหนึ่งก็ขายเพื่อที่จะจ่ายค่ารถเกี่ยว ชาวนาส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เนาะแล้วแต่ ชาวนาเนาะ บางคนก็ขายหมดเลยครับซื้อข้าวพันธุ์มาปลูกใหม่ครับบางคนก็ เอาไว้ข้าวพันธุ์ด้วย ขายด้วยครับ ลุยน้ำไปเลย ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับผู้ชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับผม ทีมงาน ช่างเบียวครับ น่าจะเจอกันใหม่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณครับผม Goodbye ครับ FC บริษัท ยาการ กลการ ตัวนี้ตัวไหนครับผู้ชม มังกรเทอร์โบครับ ยากลการ รถในตำนานครับผู้ชม